สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลมัสอีกแล้วนะคะ เซลมัสจะพามาดูทำไมรถอีซูซุถึงขายดีอ่ะทำไมย้ำนะคะทำไมก็เพราะมันหล่อไงคะหล่อแบบไหนนี่ไงรถกระบะแต่งหน้า MU-X ค่ะลูกค้า request มานะคะ ให้แต่งหน้า MU-X นะคะนี่ค่ะ ไฟหน้านะคะ กระจังหน้าค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ อุปกรณ์ที่แต่งทั้งหมดนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่แต่งมาจากโรงงานนะคะ ซึ่งเรามาดัดแปลงให้เกี่ยวกับเรื่องระบบสายไฟนะคะอะไหล่แท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่หล่อไหมคะ เนี่ยแหละทำไมขวัญใจรถ ขนผลไม้ขนผักทำไมถึงอยากได้อีซูซุไปวิ่ง ก็เพราะมันหล่อไงคะหล่อด้วยแถมบรรทุกได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันบ้างค่ะ ด้านนี้ค่ะ แม็กยางนะคะ ลูกค้าแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กแลนโซ่นะคะ นี่ มาพร้อมกับฝาครอบดิสเบรกนะคะน็อตล้อนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ดูสวยแล้วก็ตัดกันมากนะคะ แล้วก็ยางค่ะ นี่ยางขนาดยางนะคะ จะอยู่ที่ 235/50 R18 นะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะลูกค้า ลูกค้ามีการติดตั้งนะคะเลสกระบองด้านข้างนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ มาดูแม็กยางด้านหลังกันบ้างนะคะ แม็กเนี่ยเป็นแม็กบรรทุกนะคะ ยางเนี่ยจะเป็นยาง XCD นะคะ ยางบรรทุกเช่นกันนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ น็อตล้อก็สีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ ดูสวยตัดกันมากเลย แล้วก็นี่ค่ะ คอกนะคะ ลูกค้าเลือกคอกผสมเลสนะคะ ขนาดนะคะเมตร35นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ที่มัดพาไปดูนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าคันนี้นะคะ เน้นขี่สบายๆสวยๆนะคะบรรทุกบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้บรรทุกหนักนะบรรทุกน่าจะประมาณ2ตันนะคะ ลูกค้าไม่ได้ใส่ แหนบนะคะ แล้วก็เพลาลอยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้แจ้งเซลล์นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์ อยากจะให้เสริมแม่เพลาลอยนะคะ หรือว่าดามกระบะด้านในนะคะ ในกรณีที่บรรทุกหนักตรงนี้สามารถแจ้งมัดได้เลยนะคะ มัดทำให้แล้วก็พร้อมลงหน้าเล่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูไฟท้ายกันบ้างค่ะ ไฟท้ายก็สวยนะ หน้าสวยอย่างเดียวไม่พอท้ายต้องสวยด้วยนะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ สวยงามมาก เดค่ะอ๋อลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นตัว Cab S เครื่อง 3,000 นะคะ Cab S ตัวเครื่อง 3,000 ก็มีจอมีกล้องนะคะ เห็นไหมคะ มีกล้องด้านหลังให้นะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นโชว์ที่หน้าจอให้เลยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมใช้งานมากเลยนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะลูกค้า มาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัว S เครื่อง 3,000 นี่ค่ะ ภายในนะคะ ตัว S นะคะจะเป็นตัวรีโมทนะคะที่ติดตั้งโรงงาน แต่ถ้าเกิดเฉพาะเครื่อง 3,000 นะ ถ้าเกิดเครื่อง 1,900 จะเป็นลูกกุญแจแบบธรรมดานะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้นะคะ มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ระบบ Android Auto นะคะ แล้วก็เฉพาะเครื่อง 3,000 เนี่ย จะมีเฉพาะในเรื่องของเกียร์ธรรมดานะคะ จะเป็น 6 สปีดนะคะ ไม่รวมเกียร์ถอย นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เบาะนี้สามารถแจ้งได้นะว่าจะเอาเป็นเบาะหนังหรือเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย เน้นเป็นแบบธรรมดาเดิมๆนะคะ แต่ขอภายนอกแต่งหล่อก็พอนะคะคันนี้เนาะแต่ลูกค้าท่านไหนอยากได้แบบไหนก็สั่งได้ค่ะ เดี๋ยวมาจัดให้ นะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ รถตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกอุปกรณ์ได้ทั้งหมดเลยนะที่มัดพูดไปอะค่ะ นะคะ แล้วก็ใช้เงินดาวน์เพียงเริ่มต้น 69,000 บาทนะคะ ส่งสบายๆ ไม่หนักจนเกินไป เพราะด้วยราคารถเนี่ยราคาอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะสำหรับเครื่อง 3,000 นะ ถ้าเกิดเฉพาะราคาสีเทาโอเพกนะคะ สีบรอนเงินด้วย ถ้าเกิดสีขาวเนี่ยราคาจะปรับถูกลงอีก 7,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถออกรถ Isuzu ได้นะคะ ไม่ว่าจะรับเป็นเงินสดนะคะ ค้าขายนะคะ มีหน้าร้านนะคะ ตรงนี้ก็สามารถออกได้นะคะ ก็สนใจก็ทักมาหามัดได้นะคะ ฝากเพจนิดนึงนะคะ มัดอีซูซุคิงยนต์ปากช่องหรือโทรหามัดได้เลยนะ 0625146254 นะคะ อันนี้ก็เพิ่งทำคลิป YouTube นะคะ ลูกค้ายังไม่ค่อยได้ติดตามเยอะเท่าไหร่นะคะ ยังไงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe นะคะ สนใจอยากได้ตรงไหนก็ทักมาหามัดได้เลย เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย มีร้านนะคะที่เปิดบิลกับทางศูนย์เนี่ยมั่นใจได้นะคะ การันตีนะคะรถออกไปแล้วนะคะ มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์แต่งตรงนี้นะคะ สามารถให้เขาดูแล service หลังการขายได้เลยนะคะ ก็คือร้านปอปาเรซิ่งนะคะ อันนี้มันเป็นเซลล์อยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาปากช่องนะคะ สามารถโทรหามาได้เลยนะคะทักเข้ามาสอบถาม inbox กันได้เลยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในเรื่องของอาชีพต่างๆ ตัวเนี้ยทักมาได้เลย ยังไงวันนี้ก็ขอจบรีวิวต่อการเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ